ร่วมสุขภาพดีโดยโรงพยาบาลเวชธานี สำหรับคนที่มีอาการปวดเมื่อยตามตัวหัวไหล่แขนนะคะรู้หรือเปล่าว่านั่นคือสัญญาณเตือนของการเป็นโรคหมอนรองกระดูกต้นคอเสื่อมนะคะซึ่งวันนี้ค่ะเรามีแขกรับเชิญพิเศษนะคะที่จะมาเล่าประสบการณ์ด้านนี้โดยเฉพาะนะคะขอต้อนรับคุณจิตตินวิเศษสมบัติและก็คุณหมอเอกพลลาภอำนวยผลศัลยแพทย์กระดูกและข้อโรคกระดูกสันหลังค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นขอคุยกับคุณจิตตินก่อนเลยนะคะขอถามเลยว่าอาการเริ่มแรกของพี่จิตตินที่เริ่มรู้สึกว่ามีความผิดปกตินี่เป็นยังไงบ้างอะคะ
เริ่มต้นเกิดจากว่ามันมีอาการที่หัวไหล่มีอาการเหมือนที่เขาเรียกว่าสะบักจมนะครับมันมีอาการเมื่อยแล้ว
ค่ะ ค่ะ
หนักๆขึ้นมาก็ถึงขั้นนอนไม่หลับ
ค่ะแล้วคุณหมอคะอย่างเงี้ยโรคหมอนรองกระดูกคอเสื่อมนี่เกิดมาจากสาเหตุอะไรอะคะ
จริงๆสาเหตุของ โรคหมอนรองกระดูกคอเสื่อมเนี่ยอันดับแรกเลยก็เป็นเรื่องอายุที่มากขึ้น
ค่ะ
นะครับด้วยพฤติกรรมการใช้ชีวิตด้วยลักษณะพฤติกรรมต่างๆเช่นนั่งนานๆ ก้มเล่นโทรศัพท์มือถือนั่งทำงานหน้าคอมพิวเตอร์นานๆเนี่ยก็เป็นปัจจัยที่ทำให้อาการพวกนี้เป็นได้เร็วขึ้น
แสดงว่าเราต้องขยับเขยื้อนร่างกายบ่อยๆอย่างนี้ไหมคะ
ก็ส่วนหนึ่งก็ช่วยด้วยนะครับการขยับเขยื้อนร่างกายหรือการปรับท่านั่งก็จะช่วยทำให้อาการพวกนี้มันดีขึ้นได้
ค่ะ ค่ะเห็นว่าพี่จิตตินเนี่ยทานยาก่อนแล้วอะไรที่ทำให้ตัดสินใจมารับการผ่าตัดคะ
นะครับ
ก่อนผ่าตัดนี้ผมพอกินยาไป2 ครั้งนะฮะไม่ดีขึ้น แล้วก็เลยไปหาหมอครั้งหนึ่งเอ็กซเรย์แบบปกติแบบธรรมดาทั่วไปก็เจอว่ากระดูกต้นคอนี่ทรุดนิดนึง
ค่ะ
นะครับก็เลยรักษาโดยวิธีทานยาแล้วก็ ทำกายภาพพอเห็นว่าไม่ดีขึ้นเนี่ยผมก็ศึกษามาจากอินเทอร์เน็ตนะครับ
ค่ะ
ก็รู้ว่าจะต้องรักษาโดยวิธีผ่าตัดส่องกล้องอะไรเงี้ยก็เลยติดต่อมาทางโรงพยาบาลที่นี่เจอคุณหมอบอกคุณหมอถามว่ามาทำอะไรบอกมาผ่าตัดครับ
ค่ะอ๋อบอกหมอเลยว่าต้องการผ่าตัด
ครับ ครับแต่คุณหมอก็บอกว่าขอตรวจ MRI ก่อนตรวจ MRI แล้วก็อีกวันก็ตัดสินใจผ่าตัดวันนั้นเลย
แล้วหลังจากผ่าตัดเสร็จแล้วมันเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ฟื้นทันทีแล้วก็ฟื้นตอนเที่ยงคืนหลังจากนั้นก็ไม่เจ็บเลยยกแขนได้อะไรได้ทุกอย่างได้หมด
แล้วในเคสของพี่จิตตินนะคะคุณหมอใช้วิธีการผ่าตัดแบบไหนอะคะ
การผ่าตัดหมอนรองกระดูกคอเนี่ยปัจจุบันเราใช้การผ่าตัดเข้าทางด้านหน้าครับเป็นลักษณะการผ่าตัดแผลเล็กทำผ่านกล้ามเนื้อโดยที่ไม่ตัดกล้ามเนื้อเลยเพราะฉะนั้นหลังผ่าตัดก็จะฟื้นตัวได้เร็วการผ่าตัด ชนิดนี้เราใช้กล้องไมโครสโคปช่วยในการขยายภาพผ่าตัดเพราะฉะนั้นก็เพื่อเพิ่มความแม่นยำแล้วก็เพื่อความปลอดภัยกับระบบประสาทของคนไข้นะครับ
ค่ะ และสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนนะคะที่เริ่มรู้สึกมีอาการผิดปกติอย่าปล่อยปละละเลยไว้นะคะต้องรีบไปพบแพทย์นะคะวันนี้นะคะต้องขอบคุณคุณหมอและคุณจิตตินมากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดยโรงพยาบาลเวชธานีให้คำปรึกษาโดยแพทย์เฉพาะทางมาตรฐาน JCI